ถ้าคนมาครบแล้วเนาะนะครับ จะ 2 คน 3 คน 4 คน 5 คน หรือว่าสูงสุด 6 คนก็ได้นะครับ ให้เจ้าของห้องกด Start ทีนี้หน้าจอมันจะหมุนไวใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมืดๆด้วย ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะ แล้วก็มาคำว่า setting นะครับ แล้วก็มาคำว่ากราฟิก ปรับตรงนี้นะครับ ไปสุดเลย แล้วก็ตรงนี้ไปสุดเหมือนกันนะครับ คือสีช่องสีส้มๆเนี่ยปรับสุดไปเลย จากนั้นมาคำว่า gameplay นะครับ ให้ปรับลดตรงนี้มาประมาณ 20 นะครับ ให้มันได้ประมาณ 20 20 21 ก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ตรง 20 19 20 นะครับ แล้วกดกลับไปเลย มันก็จะสว่างละ แล้วก็เราก็จะหมุนจอได้ปกตินะครับ แต่ถ้ามันยังหมุนไวอยู่ เราก็มาปรับแบบเดิมเลยนะครับ ตรง gameplay ปรับลดลงมาอีก ลองสัก 17 ดู ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดไมค์กันนะครับ มันจะมีปุ่มไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับครั้งแรกนะ ให้เราแตะตรงนี้ ถ้าเป็นมือถือรุ่นเก่าๆเนี่ย มันจะมีคำว่าปฏิเสธกับอนุญาตนะครับ ให้เรากดอนุญาตนะ แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ ส่วนใหญ่มันจะขึ้นประมาณนี้ ให้เรากดคำว่าขณะใช้แอป แล้วทีนี้วิธีการพูดนะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกหน้าจอหันมาก่อน วิธีการพูดเนี่ยให้เรากดตรงนี้ค้างไว้นะ ถ้าจะพูดนะครับ กดนี้ค้างไว้แล้วก็พูด พอพูดจบเราก็ปล่อย เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งพูดนะครับ ให้ดูปากตรงนี้นะ
สวัสดี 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 สวัสดี
ปากอ้าแล้วนะครับ นี่คือวิธีการเปิดไมค์เนาะ ถ้าจะคุยก็กดค้างไว้แล้วก็คุยนะครับ แล้วก็ปล่อย ถ้าพูดจบก็ปล่อยเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า